ตอนนี้เรามากันที่นี่ Liam กาเลเกอร์นะครับล่าสุดเนี่ยโดนศาลสั่งปรับเงินอีกแล้วจะเป็นเรื่องอะไรต้องติดตามครับ
อืม
Liam, did you get much sleep last night?
Liam กาเลเกอร์นะครับโดนศาลสูงในเมืองแมนฮัตตันเนี่ยสั่งปรับเงินจำนวน 5,000 เหรียญสหรัฐนะครับเนื่องจากไม่ยอมขึ้นศาลนะครับในคดีที่ศาลต้องมาพิจารณาเรื่องของการส่งเสียลูกนะครับเจมม่าเป็นลูกสาววัย 2 ขวบของตัวเองนะครับที่เกิดกับอดีตแฟนเก่าอย่างลิซ่าเกอร์บานีนะครับถึงแม้ว่าทางทนายความนะครับที่ชื่อว่าราอูเฟนเดอร์เนี่ยจะมีเหตุผลต่างๆนานาก็ตามว่าทำไมเนี่ย Liam ถึง ไม่สามารถจะขึ้นศาลได้นะครับแต่ว่าศาลก็บอกว่าเหตุผลเนี่ยมันไม่เพียงพอนะครับและนี่เป็นครั้งที่ 2 แล้ว
อือหือ
นะครับที่ Liam เนี่ยไม่ยอมเดินทางมาศาลไอ้ครั้งแรกเนี่ยก็โดนปรับเหมือนกันนะฮะจำนวนเงินเนี่ยเดียวกันเลยนะฮะเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับทนายส่วนตัวบอกงี้ครับบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยนะครับจ่ายค่าเลี้ยงดูลูกสาวจำนวนเงินเนี่ยประมาณ
ค่ะ
5,000 เหรียญสหรัฐทุกๆเดือนอยู่แล้วนะครับถ้าศาลยังคิดว่าควรจะจ่ายเพิ่มนะครับ Liam ก็จะจ่ายเพิ่มแล้วก็ยินดีปฏิบัติตามแน่นอน นะฮะ ทนายความของ Liam เองนะครับเขาบอกงี้เขาบอกไอ้เรื่องจ่ายเงินเนี่ยไม่มีปัญหาหรอกนะครับแต่เขาบอกว่าอดีตภรรยาเนี่ยนะครับหรือว่าคุณแม่ของลูกสาวของเขาเนี่ยใช้เงินเนี้ยเพื่อตัวเองมากกว่าก็เลยไม่พอสักทีกับไอ้เงิน
อ๋อ
5,000 เหรียญเนี่ยนะครับอ่ะยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ Liam บอกว่าถ้าเกิดไม่พอเขาจะขอสู้ในชั้นศาลให้ถึงที่สุดและแน่ใจว่าเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยใช้จ่ายสำหรับลูกสาวเขาเท่านั้น
อืม
นะครับ 26-27 มีนาคมนี้รู้กันแน่นอนครับ
คือเพราะเรานั่งคูณเป็นเงินไทยก็เยอะนะไม่ใช่น้อยนะ
แสนกว่าบาทเนี่ยนะฮะเยอะจริงแต่ว่าถ้าเกิดคุณต้องใช้จ่ายที่อเมริกาเนี่ยผมว่าแสนกว่าบาทอาจจะน้อยไปหรือเปล่าเพราะว่า Liam เขาก็ซูเปอร์สตาร์นะ
อ้อ ก็ไม่ ก็จริงถ้าคิดอีกแง่หนึ่งนะคะเดี๋ยวกลับมาไฮโซ
ใช่ไหมล่ะฮะ
Happenings ค่ะ
ครับ